สวัสดีค่ะ พบกับไอนะคะ วันนี้นะคะไอจะมาทดลองน้ำส้มมหัศจรรย์ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้เออเทกรองใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไอจะมาทดลองให้ดูค่ะว่ามันเป็นน้ำส้มมหัศจรรย์จริงหรือเปล่านะคะ อย่างแรกนะคะไอได้เตรียมน้ำถูพื้นเอาไว้ วันนี้ไอจะมาทดลองในการถูพื้นกันนะคะ มีน้ำถูพื้นนะคะ แล้วก็มีแค่น้ำส้มมหัศจรรย์เท่านั้นค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะไอจะเทลงไปในน้ำน้ำเปล่าๆนี้เลยนะคะ เทไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ เทมากหรือน้อยก็ได้ ถ้าเกิดพี่คนไหนนะคะ อยากให้มีกลิ่นส้มมาก หรือกลิ่นน้ำหอมของน้ำมันระเหยนี้มากนะคะ ก็เทลงไปเยอะหน่อยได้ค่ะ
เราก็ทำเหมือนการถูบ้านปกติเลยนะคะ เอาไม้ม็อบนะคะ จุ่มลงไปในน้ำ ปั่นหมาดให้แห้งแบบนี้นะคะ
นอกจากถูพื้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดห้องครัวให้ดูกันค่ะว่าคราบน้ำมันที่สะสมมานะจะหายออกหมดไหม
และตอนนี้ก็จะเป็นพวกคราบต่างๆ คราบน้ำมันหรือคราบเศษอาหารตอนที่ทำครัวกันนะคะ เครื่องครัวนะคะ สิ่งที่อยู่กับเครื่องครัวนานๆก็คือพวกคราบน้ำมันต่างๆ เวลาทำกับข้าวนะคะ จะติดตามเตาหรือว่าฮูดอากาศนะคะ แบบนี้นะคะ ขจัดออกนะคะ ใช้น้ำยาล้างจานอย่างเดียวไม่พอค่ะ น้ำส้มมหัศจรรย์ช่วยได้นะคะ และไอก็จะมาล้างที่กรองน้ำมันตรงช่องระบายอากาศของเครื่องฮูดนะคะ ตรงนี้เลย มันมีคราบน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ ไอฉีดแค่น้ำส้มมหัศจรรย์นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ล้างออกได้เลยค่ะ ไอใช้ด้วยผสมฟองน้ำน้ำยาล้างจานนิดนึงนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันแบบเงาขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถูๆผสมกันแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะใสแบบนี้ โอ้โห และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ของหูระบายอากาศของห้องครัว ที ซี เราค่ะ สะอาดมากคราบมันหายเกลี้ยง
และนอกจากที่ไอใช้น้ำส้มมหัศจรรย์นะคะ เช็ดพื้นแล้ว เห็นไหมว่ามันมหัศจรรย์จริงๆ ทั้งทำความสะอาดครัวได้ด้วย เช็ดโต๊ะได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถฉีดพรมพวกตามพื้นหรือว่าตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ มันมหัศจรรย์จริงๆค่ะ ให้พี่ๆทุกคนเอาไปลองใช้กันนะคะ บ๊ายบาย